ปวดหลังร้าวลงขาไม่ใช่เรื่องปกตินะคะ เพราะคุณอาจเป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้น เพราะในแต่ละวันนะคะ เราต้องนั่งทำงานเป็นเวลานานๆ อาการปวดหลังร้าวลงขาจึงเป็นเรื่องปกติของใครหลายๆคนนะคะ แต่คุณรู้หรือไม่ อาการปวดหลังร้าวลงขาคือสัญญาณเตือนโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท ถ้าปล่อยไว้นานนะคะ อาการยิ่งจะรุนแรงเพิ่มขึ้น 3 อาการปวดหลังแบบนี้นะคะ อาจเป็นมากกว่าอาการปวดหลังธรรมดา 1. ปวดหลังบริเวณเอวร้าวลงมาถึงสะโพกและร้าวลงที่ขา อาจร้าวลงที่ขาข้างเดียวหรือ 2 ข้าง 2 นะคะ มีอาการปวดหลังแบบแป๊บๆเป็นๆหายๆมากกว่า 2 สัปดาห์ 3 นะคะ มีอาการชาและขาอ่อนแรงร่วมด้วย อาการอย่างอื่นร่วมด้วยนะคะ เช่น อาการปวดหลังร้าวลงขาขั้นรุนแรงนะคะ กระดกเท้าไม่ได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ ควบคุมระบบขับถ่ายไม่ได้ขับถ่ายไม่ออกนะคะ ได้ฟังกันไปแล้วนะคะ ว่าอาการปวดหลังปวดเอวนะคะ ไม่ใช่เรื่องปกติอีกต่อไปหมั่นสังเกตอาการของตัวเองนะคะ ถ้าสำหรับใครที่มีอาการขั้นรุนแรงเหล่านี้นะคะ แนะนำให้รีบปรึกษาแพทย์รีบรักษาอาการอย่างเร่งด่วนค่ะสำหรับใครนะคะที่มีอาการปวดหลังปวดเอว หมอนรองกระดูกทับเส้น ปวดหลังชาร้าวลงขากล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทนะคะ วันนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีบูนแบบผงชงดื่มกล่องมี 5 ซองนะคะช่วยลดอาการปวดลดอาการอักเสบตามข้อเพิ่มน้ำไขข้อที่เสื่อมที่แห้งนะคะ ลดอาการปวดหลังล้าวลงขาทำให้หมอนรองกระดูกยืดหยุ่นนะคะ ใครที่มีอาการนะคะ โทรเข้ามาปรึกษาตามเบอร์ด้านล่างได้เลยค่ะ